เห็นมีโพสต์เรื่องเกี่ยวกับท่านหลวงปู่ด้วย
ใช่แล้วครับ ท่านจะอายุครบ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็คืออีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้เองเนี่ยปกติเราเราก็จะไปกราบหลวงปู่กันนะครับใช่ไหมทุกวันที่ แปด กุมภาพันธ์ทุกคนก็จะรู้ไม่เฉพาะไม่เฉพาะพวกเรานะครับ ก็จะเป็นทั้งพระคุณเจ้า ทั่วยุโรปเลยนะครับ เพราะว่า สิ่งสำคัญคือหลวงปู่เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตั้งแต่ปี เก้าหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ หลวงปู่มาฮอลแลนด์ จนมาปีที่จะถึงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเป็นครบรอบ สามสิบ ปี ที่ปริยาอยู่ฮอลแลนด์มากี่ปีแล้วครับ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสอง ตอนนั้นก็เนาะ สามสิบ ปี ซึ่งถ้า ถ้าเราอยู่ สามสิบ ปี อย่างที่พี่ปริยาอยู่มาก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่อย่างอย่างหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นพระมหาเถระพระผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลวงปู่นะถ้าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยหลวงปู่สบายกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ มีคนที่ดูแลมีคนที่เอาใจใส่อยู่ใกล้หมอไทย แต่ทีนี้หลวงปู่เสียสละนะครับ มาอยู่กับพวกเราทั้ง สามสิบ ปี ผมก็จะบอกคนไทยที่ในเนเธอร์แลนด์เสมอนะครับ ว่าพวกเราโชคดีนะ ที่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ใกล้ๆ มีเนื้อนาบุญที่เป็นที่รักเป็นที่เคารพอย่างสูงมากในในยุโรปนะครับ เวลาผมไปไหนเนี่ยทุกคนก็จะคิดถึงแล้วก็รักหลวงปู่ เสมอนะครับ แล้วเราก็จะจัดกิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อก่อนทุกปีนะครับ แต่เผอิญว่าปีนี้มันเป็นโควิด เราก็ไม่สามารถที่จะรวมตัวกันได้หรือไปวัดได้นะครับ ผมก็เลยได้กราบเรียนปรึกษากับท่านพระครูสำรองนะครับ พระครูสำรอง แล้วก็ท่านพระครูกิตินะครับ ถึงว่าน่าจะทำกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงมุทิตาสักการะนะครับ ฉลองวันเกิดหลวงปู่ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับ โดยที่ เราจะต้องทำออนไลน์นะครับ ทีนี้ทำออนไลน์ทำยังไงล่ะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราทำดี สวดมนต์ไหว้พระทำสิ่งที่ดีๆเนี่ย แล้วก็ ถวายเป็นกุศลให้ให้หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถามว่าทำว่าสิ่งที่ดีมันคืออะไร มันจะต้องทำด้วยปัจจัยไหมไม่เลยนะครับ อะไรที่ทำแล้วเราทำแล้วคิดว่าเรา มันปลาบปลื้มจิตใจ แล้วเราก็นึกถึง เนี่ยผลบุญที่เราทำเนี่ยได้น้อมนำถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วก็ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไป จนถึงอายุ หนึ่งร้อย ปีเป็นอย่างน้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นไอเดียที่ขึ้นมา
ก็ทำให้พี่ได้นึกถึงเหมือนกันนะแล้วแล้วสำหรับตัวพี่เองแล้วพี่จะทำอะไรยังไงในช่วงก็น่าที่จะเป็นสิบกว่าปีมาแล้วอะค่ะที่ว่าได้มีโอกาสไปที่วัดจริงก่อนหน้านั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปไงคะรถก็ไม่มีและลูกก็ยังเล็กแต่พอลูกโตๆแล้วก็พาลูกไปทำกิจกรรมค่ะกิจกรรมเด็กหรือว่า
อืม
กิจกรรมอื่นๆที่ซึ่งเราสามารถทำได้จริงๆแล้วทุกปีวันเกิดท่านใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีการจัดแล้วก็จะมีพระสงฆ์จากแบบอย่างที่บอยบอกเมื่อกี้คือว่ามาจากหลากหลายประเทศเลยทั้งในยุโรปที่อยู่ในสังกัดของพระธรรมทูต
ใช่
ซึ่งว่าเป็นครั้งแรกพี่ประทับใจมากทำไมพระเยอะจังเลยในชีวิตเราเนี่ยยังไม่เคยเห็นพระที่มารวมอยู่ต่อหน้าเราถึง ยี่สิบสามสิบ รูปขนาดนี้พิเศษมากจนตรงนี้แหละเป็นจุดทำให้พี่เกิดความสนใจว่าอยากที่จะรู้ว่าแต่ละวัดนั้นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็การที่ว่าท่านพระคุณเจ้ามาท่านก็ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อเจ้าอาวาสใช่ไหมคะของทุกๆวัดนั่นแหละมันทำให้พี่ในช่วงหลังๆนั่นเดินทางไปในที่ต่างๆแต่ละประเทศแล้วก็ไปดูว่ามีวัดไทยที่ไหนบ้างแล้วก็
อืม ใช่
ถ่ายรูปมาหรือทำคลิปมาทำให้ที่ได้ทำความรู้จักกันในที่อื่นๆเนี่ยแหละค่ะเป็นที่ต้นความคิดที่ได้เห็นภาพที่ประทับใจตรงนั้นมาจากงานของหลวงปู่เนี่ยแหละ
อืม อ๋อครับโอ้สาธุครับสาธุทุกครั้งเวลาวันเกิดหลวงปู่เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเหมือนกับเอ่อเรากลับบ้านมีงานที่บ้านเหมือนงานคริสต์มาสเนี่ยทุกคนจะมารวมตัวกันนะครับลูกหลานก็จะมาแล้วช่วงหลังๆเนี่ยคือปกติแล้วจะเป็นการจัดการประชุมด้วยเป็นการจัดงานประชุมเอ่อของพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปสมมติประชุมวันเสาร์จัดงานวันเกิดหลวงปู่วันอาทิตย์เพราะฉะนั้นพระที่ท่านมาเนี่ยท่านก็จะได้มาประชุมด้วยแล้วก็ได้มากราบหลวงปู่ด้วย
ค่ะในสิ่งหนึ่งพี่ก็ประทับใจด้วยนะที่ว่าเห็นคณะสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูปท่านจะนอบน้อมกับหลวงปู่นะเวลาที่กราบแสดงมุทิตาจิตอะไรอย่างเงี้ยนะหลวงปู่ก็แบบเป็นผู้ใหญ่สมฐานะถมสมสมณศักดิ์เลยค่ะท่านแบบน่าเลื่อมใสและศรัทธามากแล้วเวลาที่พี่ไปต่างประเทศอย่างเช่นเยอรมันอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะถามหานะว่าฮะหลวงปู่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างไรพี่ก็แปลกใจนะในส่วนที่ว่าเออเราไม่เคยออกไปข้างนอกเราไม่เคยได้ยินอย่างอื่นนะว่าประเทศอื่นๆที่ว่าคนไทยเขาอยู่แล้วเขาเคยมากราบท่านแล้วก็มาถามถึงลักษณะนั้นค่ะ
ใช่ใช่ครับหลวงปู่หลวงปู่เป็นที่รักของของญาติโยมหลายๆที่เลยผมไปนอร์เวย์ไปสวีเดนไปประเทศต่างๆคนก็จะถามถึงหลวงปู่เสมอมันก็เป็นความปลาบปลื้มใจของเนาะลูกศิษย์ลูกหานะครับที่อยู่ข้างๆหลวงปู่ได้ได้ดูแลได้ได้เห็นว่า ญาติโยมคนอื่นเขาก็รักหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่มี ปฏิปทาที่ดีมีจริยวัตรที่ดีนะครับแล้วหลวงปู่ก็เมตตากับทุกคนคนที่อยู่ใกล้ๆก็สัมผัสได้อยู่แล้วความโชคดีของพวกเรานะครับที่มีหลวงปู่มาอยู่ในยุโรปของคนไทยทุกคนด้วย
ที่แบบว่าให้ทำดีแล้วไม่ทราบว่ากำหนดไหมคะตั้งแต่เมื่อไรถึงเมื่อไร <laughs>
กำหนดไหมครับจริงๆถ้าถ้าถ้าดีสุดก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับถึงที่เราทำได้นะครับ คืออย่างแรกที่เราได้คือเราได้ในสิ่งที่เราทำความดีแน่นอนนะครับจริงๆสำหรับผมอ่ะมันไม่มีมันไม่มีกำหนด มันไม่มีกำหนดเลยว่าเราจะทำความดีไป ไปเราวันนี้สมมติวันนี้เราทำความดีละเราคิดถึงหลวงปู่ละเรานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเราทำความดีให้หลวงปู่ถวายพรุ่งนี้ เราคิดว่าเราจะทำความดีเพื่อเพื่อใครต่อไปเพื่อพ่อแม่เพื่อครูบาอาจารย์เพื่อครอบครัวของเราญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบเราก็ตาม หรือบางคนอาจจะเรียกว่าศัตรูก็ตาม นะครับทำความดีแผ่เมตตาให้เขา อย่างที่ผมไปโพสต์มาเมื่อวานนี้เองคำพูดของท่านพุทธทาสว่าการให้อภัยเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้เลยเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าการให้อภัยเนี่ยจะทำให้เปลี่ยนแปลงอนาคตได้อืมเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เพราะว่าบางคนเรายัง เรายังยึดติด แล้วก็มีความเป็นตัวตนของเราเยอะนะครับบางทีการการวางอะไรต่างๆที่มันหนักเหมือนกำก้อนหินนะยิ่งกำหินเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเจ็บมือเราปล่อยมันซะ มันก็จะจะผ่อนคลายนะครับเราจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นมากเลย เหมือนเขายิ่งบอกว่ายิ่งสูงก็ยิ่งจะต้อง น้อมลงเหมือนกับต้นไม้นะครับลมลมมาแรงๆพายุมาแรงๆต้นที่มันยืนหยัดแข็งแกร่งเนี่ยบางทีก็หักแต่สำหรับพวกหญ้าหรือปลายข้าวที่มัน พัดหวิวโค้งลงก้มลงเนี่ย <coughs> ยิ่ง ยิ่งเอ่ออยู่ได้ครับสังเกตได้เลยแม้กระทั่งย้อนกลับมาเป็นเนี่ยย้อนกลับมาถึงมาร์ครูเทอร์หรือว่าผู้นำยิ่งคุณเป็นผู้นำยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งนอบน้อมถ่อมตนยิ่งจะเป็นที่รักของคน
ถ้าอดีตเนี่ยยึดติดเนี่ยโอ้ยหนักค่ะหนักหนักมากเลยสู้ที่ว่าเราอยู่ตรงนี้ถ้าทำให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะถ้าทำกิจกรรมความดีกับหลวงปู่เนี่ยก็มีการให้เอาไปเล่าให้กันฟังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใครทำอะไร ผมคิดอยู่เหมือนกันว่าจะไปทำเป็นเป็นเพจขึ้นมานะครับคือใครอยากทำอะไรอยากมาเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยก็เหมือนกับว่ามาแชร์ประสบการณ์กันใครไปทำดีอะไรหรือว่า ไปช่วยอะไรตรงไหนบางทีมันอาจจะเป็นประกายว่าให้คนอื่น มาทำตามนะครับทำตามในสิ่งที่ดีเหมือนกับผมไปทำเรื่องของ การบริจาคเลือดหรือการ ไปชวนคนทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าใครมีไอเดียอยากจะ มีความรู้ความสามารถในทางด้านไหนก็มามาแชร์กันได้เฮ้ยฉันเก่งเรื่องสอนทำนู่นทำนี่นะเอาไหมเดี๋ยวมาสอนออนไลน์หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่า มีตรงนั้นดีตรงนี้ดีอะไรเนี่ยก็มาเป็นการแชร์กันซึ่งตอนนี้ก็มีกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นมากโดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับก็มาทุกคนก็ได้เห็นเลยได้เห็นน้ำใจของคนไทยว่าเราก็ช่วยเหลือเจือจุนกัน
ค่ะ สาธุอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะในความคิดดีๆอย่างนี้ น่าภูมิใจค่ะหลวงปู่ประธานสทยเนาะสหภาพพระธรรมทูตไทยในยุโรปกิจกรรมที่ บอยได้ เสนอแนะมานี้ความจริงแล้วก็อาจจะทำเพื่อตัวเองหรืออาจจะทำเพื่อสังคมหรือคนอื่นคือจะทำเพื่อใครก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งเราให้มากเรายิ่งได้มาก ได้คือได้อะไรคือได้ความปลื้มใจ นะครับบางคนเราเราช่วยคนอื่นน่ะเราอย่าไปบางทีเราอย่าไปหวังอะไรนะครับเราให้แล้วเขาเนี่ยเราสบายใจแล้วเราได้แล้วได้ทันทีเลยปุ๊บ เหมือนที่ คำของครูบาอาจารย์ถามว่านิพพานอยู่ไหน นิพพานบางทีมันอยู่แค่เสี้ยววินาทีหนึ่งทุกคนน่ะทุกคนเข้าถึงนิพพานหมดนะครับเมื่อทุกคนทำความดีทุกคนทำในสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งสำคัญเมื่อกี้ที่ผม จะบอกก็คือว่า เรื่องของ การทำความดีพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำความดีเพื่ออะไรเพื่อที่จะ เวลาเราไปก่อนที่เราจะจากไปจิตสุดท้ายจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราก็ผมจะบอกเสมอเลยเราทุกคนเกิดมารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นนอนมาเราจะตื่นมาหายใจหรือเปล่าหรือว่านั่งนั่งอยู่คุยกันเนี่ยเราจะไปหรือเปล่าหรือว่าออกไปไหนเนี่ยคือเราเราไม่รู้เลยว่าวินาทีที่เราจะไปมันจะไปไปเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าความดีจะพาเราไปในสิ่งที่ดีนะครับ บางทีเราทำบุญมาตลอดชีวิตนะครับไปอ่านเรื่องของครูบาอาจารย์เนาะทำบุญมาตลอดชีวิตทำความดีมาตลอดชีวิตแค่เสี้ยววินาทีสุดท้ายจิตจะดับเนี่ยไปคิดถึงเรื่องไม่ดีมันก็ทำให้ไปในทุคติได้ มันก็เลยเป็นสิ่งที่มาเป็นเหมือนกับมรณานุสตินะครับที่ผมใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กเลย ครับทำทำใจให้ให้มันปลอดโปร่งสบายสบาย ถามว่าแต่มันทำยากนะถามคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันพูดง่ายนะแต่มันมันทำยาก มันก็ทำยากครับแต่ว่ามันก็ไม่เหลือบากกว่าแรงพวกเราทุกคนเราก็ฝึกครับฝึกเอาทีละนิดทีละนิดเหมือนครูบาอาจารย์บอกนะครับว่าที่สำคัญคือเราโชคดีเราดูนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดในโลกเนี่ยเราคนเป็นหลายล้านคนทำไมทำไมเราถึงมาเกิดที่ประเทศไทยทำไมเรามาถึงมาเกิดที่ในพระพุทธศาสนาทำไมเราถึงมาเกิดในสมัยรัชกาลที่เก้าที่ทำคุณประโยชน์มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มี คุณประโยชน์ต่างๆมามากมายทำไมเราถึงมาเจอกันทำไมเราถึงมาคุยซูมกันวันนี้ทุกอย่างมันก็มีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่แบบ เกิดโดยเหตุไม่บังเอิญนะครับอันนี้ก็ อยากฝากทุกคนนะครับให้ให้ทำความดีซึ่งซึ่งชวนทุกคนทำความดีเสมอๆนะครับ